เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอารถเข้าใหม่นะคะ วันนี้ มามืดแล้วก็อากาศฝนตกนิดนึงค่ะ แต่น้องจ๊ะจ๋าก็จะอยากนำเสนอแล้วก็มาอัปเดตรถที่เข้าใหม่ทุกวันของเพชรยนต์เนี่ยให้ลูกค้าได้ชมนะคะคันนี้นะคะเป็นตัวปี 2021 นะคะ จ๊ะจ๋าเปิดประตูไว้อยู่นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ปี 2021 ตัว 2.4 Entry 4 ประตูออโต้ Prerunner ค่ะ คันนี้ไมล์ 80,000 กิโลนะคะ ไมล์ 80,000 กิโล เดี๋ยวจ๋าให้ดูสวดทรงก่อนนะ ก็เดิมทั้งคันเลยอันดับแรกนะคะ แล้วได้สีสวยด้วยคันนี้ คุณผู้ชมติดตามเพชรยนต์อยู่ หรือว่าเป็น FC ของน้องจ๊ะจ๋านะ ดูคันนี้ก่อนเผื่อจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ไมล์มันน้อย แล้วก็สีสวย แล้วก็ที่สำคัญคือราคาก็ถือว่าดีอยู่นะคะ 599,000 บาทนะคะ ก็คือเป็นครบแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็คือรถเดิมทั้งคัน รถยังไม่มีแปลง ที่จ๋าเดินดูรอบคันก็คือไม่ได้เก็บงานสีเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้เก็บงานสีเลยนะ สวยจริง กระจังหน้านะคะโฉมหมูป่านะคะ หรือว่าหน้าหล่อนั่นเองนะคะ แต่ได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆพร้อมไฟ daylight นะคะโคมหน้ายังใสๆสวยๆอยู่เลยนะคะคันนี้สีเดิมนะคะ เป็นสีเทาดำนะนี่ทะเบียน 9กไก่ลลิง 5349 ดูง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นรถเข้าใหม่เนี่ยทะเบียนยังไม่เปลี่ยนกรอบเป็นเพชรยนต์เลยนะคะท่านผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบนะคะ รถกระบะอยู่แล้ว แล้วก็มองหารถกระบะขอดีๆ ไมล์น้อยๆสภาพเด็ดๆสักคันเลือกให้หน่อยนะคะเนาะจ๋าว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสีไม่ได้เก็บเลยนะคะ สีไม่ได้เก็บเลยนะคะคันนี้เดิมทั้งคันจริงๆนะคะ เนี่ยแกบข้างสวยแท้สวยเดิมนะ ตัวแกบข้างนะ เดิมนะคะ สียังใสๆอยู่เลย แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะ ลูกค้าแม็กสีรมดำนะคะ เป็นแม็ก standard โรงงานนะคะ ได้ยางปี 2024 นะคะ คือข้อดีของรถหน่วยงานนะคะทำไมเนาะจ๋า มีแต่รถหน่วยงานเยอะเลยนะคะหนึ่งเลยเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดทุก 6 เดือน เข้าศูนย์ตลอดเนี่ยแม้กระทั่งยางเนี่ยยาง 1 ปีปุ๊บนะคะ ต่อให้วิ่งหรือไม่วิ่งเขาต้องเปลี่ยนยางเลยนะคันนี้ก็เพิ่งได้ยางปี 2024 สภาพยางได้ 98% เลยนะคะ เบ้าโช้คก็บอกโช้คไม่มีแปลงไม่มีเปลี่ยน เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยนะคะ เป็นรถหน่วยงานที่เขาจะมีระยะสัญญาเช่า 4 ปีนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครที่กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ ก็จะรู้เลยว่าน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยจะรีวิวรถหน่วยงานส่วนใหญ่เกือบ 99% เลยนานๆที่จะมีรถบ้านมารีวิวให้ชมนะคะ แต่ว่ารถบ้านเนี่ยนะคะ เป็นรถ turn นะ เป็นรถ turn แล้วก็มาไวไปไวเพราะว่าราคามันไม่แรงนะคะ แต่ว่าปีมันก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่ถ้าใครตั้งงบอยากจะซื้อสดคันนี้ หรือจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ทำได้ทั้งสองเงื่อนไขนะ งบซื้อสดงบไม่เกิน 600,000 นะคะ ก็คือคันนี้ตอบโจทย์และที่สำคัญก็คือ จัดไฟแนนซ์เนี่ยยอดจัดเราได้เหลือๆเลยนะคะก็คือฟรีดาวน์ได้นั่นเองในส่วนของ การฟรีดาวน์นะคะซื้อยังไงคนเดียวจบไม่ต้องค้ำลูกค้าเพียงรายได้ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะเช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโดยลูกค้านะคะ ใช้บัตรประชาชน1ใบนะคะวันที่มาหาจ๊ะจ๋าแล้วก็ มาจากไฟแนนซ์ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครสนใจก็สามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้ส่วนใหญ่น้องจ๋าจะมีปี19 9 20ใช่ไหมคะใครที่ดูรีวิวน้องจ๋าตลอดเนี่ยก็จะเห็นตลอดเลยนะคะวันนี้เริ่มมีทยอยเข้ามาแล้วสำหรับหน้าใหม่ๆนะคะรีบติดต่อน้องจ๋าเข้ามาราคาดีราคาสวยนะคะรับรองความพึงพอใจแน่นอนรับประกันรถตรงปกนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะตัวนี้นะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วค่ะเรียบร้อยนะคะเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยนะคะไฟท้ายนะคะ ดวงตาเหมือนเลข3นะคะหันขาเข้าหากันนะคะไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะฝาท้ายเป็นโครเมียมยังดูสวยดูสดอยู่เลยนะคะมาพร้อมกับตัวนะคะ ไฟท้ายเนี่ยนะคะเป็นไฟท้ายแท้นะคะลูกค้านะเนี่ย liner ลูกค้าเหมือนรถไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะตัว liner ดูใหม่มาก ลูกค้ารถคันนี้สวยมากสวยจึ้งสวยจริงแล้วรถไม่ได้จอดตากแดดเลยนะคะดูจากสภาพตัวรถนะคะดูตัวน็อตก่อนนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาเป็นยังไงจ๊ะจ๋าดูยังไงเนี่ยดูแบบนี้เลยค่ะลูกค้าว่าตัวน็อตมันเหลี่ยมสันตัวน็อตยังคมไหมตัวน็อตมีรอยถลอกหรือเปล่านะคะรถเคยมีการพ่นสีโป๊สีมาไหมลูกค้าสามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้ามองไม่ออกนะว่ามันเดิมไม่เดิมนะคะลูกค้าใช้มือสัมผัสแบบนี้นะในการดูรถมือสองนะคะลูกค้านะคะแต่มาหาที่น้องจ๊ะจ๋านะคะเพชรยนต์เนี่ยนะคะ มาหาน้องจ๋าเพชรยนต์เนี่ยนะคะก็คือ เข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องจ๋าดูแลเคสเองนะคะดูแลเคสให้นะคะช่วงล่างสวยเดิมค่ะช่วงล่างไม่มีผุไม่มีพังนะคะล้ออะไหล่เดิมแหนบเดิมนะคะเพลากลางเดิมท่อเสียไม่มีแปลงนะคะทุกอย่างอยู่เดิมครบทั้งหมดค่ะนะคะในส่วนของตัวนะคะด้านข้างนะตัวด้านข้างสภาพเดิมสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้านะคะเนี่ยนะคะโลโก้นะคะสติกเกอร์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะสภาพสวยมากๆนะแล้วก็แคสซีนะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมรอแค่น้องก็จ๋าสปา clean เสร็จนะคะรับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนค่ะนะคะสวยจริงนะคะลูกค้าดูจากผิวสีรถนะคะเนี่ยสีแท้สีเดิมหมดเลยนะคะรถไม่ได้เก็บงานสีเลยค่ะท่านผู้ชมคันนี้นะคะสวยจริงค่ะนะคะออกง่ายๆนะคะต่างจังหวัดก็เช่าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้ขอเพียงโทรปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะถ้าโทรเข้ามาปุ๊บถามได้เลยน้องจ๊ะจ๋าคันนี้นะคะ พี่กลัวไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะพี่อยากได้คันนี้ต้องทำยังไงนะคะรายได้พี่ 20,000 นะคะแต่ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ไหมสอบถามได้เลยนะไม่มีเครดิตคุณพี่ก็สามารถฟรีดาวน์นะคะเป็นเจ้าของรถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยค่ะนะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะในส่วนของเรื่องคุณภาพรถของเรานะคะขอเพียงลูกค้าชอบนะ กับรถสวยๆเดิมๆนะคะ คุณภาพดีๆแบบนี้ เดี๋ยวน้องจ๋าจะให้ดูภายในนิดนึงนะคะ ภายในนะคะ นี่เลย นี่ จ๊ะจ๋าเปิดให้ดูนะคะ ภายในตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเป็นตัว Entry เนี่ยนะคะ ภายในเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเป็นเบาะผ้าเดิมแท้ standard โรงงานนะคะ มืดนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะ อาจจะมืดนิดนึงค่ะท่านผู้ชมต้องขออภัยนะคะ เบาะแท้เบาะเดิมนะคะนี่นะคะ พอมองเห็นไหมคะท่านผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมมองไม่เห็นไม่เป็นไร แต่รับรองว่าเบาะเนี่ยเอาไป 99% เลย เพราะว่าเบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลย เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยนั่งเลยนะคะ ที่พักแขนยังกว้างยังสวยยังใสยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่าค่ะในการเลือกซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ เหล็กเราจับบันไดขึ้นนะคะ ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะน็อตคานเสาบีซ้ายขวานะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงท่อเก็บสายไฟไม่มีชำรุดนะคะ ดูรายละเอียดชัดเจนแบบนี้ได้เลยเหมือนน้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะ น้องจ๊ะจ๋าจะพยายามแพนกล้องช้าๆนะคะเพราะลูกค้าจะได้ดูรายละเอียดตัวรถสวยๆนะคะ ไปพร้อมกันกับการรีวิวของน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ นี่สภาพเดิมนะคะ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะท่านผู้ชม คือรถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ล้างนะคะจ๊ะจ๋าขอย้ำก่อนว่ายังไม่ได้ล้างรถยังไม่ได้สปาใดๆเลยนะคะ เราจะมีการขึ้นชงนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบก่อนที่จะตั้งขายนะ แต่น้องจ๋าต้องหยิบมารีวิวให้ FC ของน้องจ๊ะจ๋าและ FC ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเนี่ยได้ดูก่อนนะคะว่า รถนี้มันสวยจริงนะคะ FC คนไหนพร้อมแล้ว หรือว่ายังไม่พร้อมนะคะ ติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ ถามน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องจ๋าดูแลให้นะคะ ส่วนในของตัวพวงมาลัยนะคะ น้องจ๋าให้ไปเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยนะคะ ว่าคนขับเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่ดูแลรถคันนี้เนี่ยถือว่าดูแลรถดีมากนะคะ ต่อให้ใช้ปีละ 20,000 โลก็จริง แต่ว่ารถไม่มีช้ำเลยนะคะ ถือว่าคนที่ขับรถคันนี้หรือว่าดูแลรถคันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือดูแลดีมากนะคะอ่ะ ระบบเครื่องเสียง ระบบเครื่องยนต์ ระบบแอร์ทำงานได้ปกตินะคะ พวงมาลัย multifunction มี Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้นะคะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ เป็น touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็นระบบสัมผัสวิทยุ FM นะคะ แล้วก็คอนโซลแอร์นะคะ ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะคะ โหมด Eco Mode Power Mode ทำงานได้ปกติเลยนะคะ นี่คือการดูรถสภาพไม่ช้ำดูตามที่น้องจ๋ารีวิวและพูดในคลิปนะคะ คุณลูกค้า ถ้ากลัวการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ลูกค้าตัดข้อนั้นทิ้งไปได้เลย เพราะว่าทางบริษัทเรามีการการันตีหลังการขายระบุในสัญญาซื้อขายเลยว่ารถที่ซื้อมา รถที่ลูกค้าซื้อไปจากบริษัทเพชรยนต์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอชนหนักเนี่ยนะคะพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เนี่ยลูกค้าแค่เอามาคืนแค่นั้นเองค่ะนะคะ ลูกค้าแค่เอามาคืนเลยเขารับซื้อคืนอยู่แล้วถ้ารถเนี่ยไม่เป็นตามนโยบายหรือว่าบริษัทกำหนดนะคะ ถ้ารถมันมีการผิดพลาดประการใดนะคะ ถ้ารถไม่เดิมรถเจอชนหนักมารถพลิกคว่ำมารถไฟไหม้มารถจมน้ำมาลูกค้าเอามาคืนเลย ถ้าเป็นจ๊ะจ๋าเจอตรวจสอบเจอจ๊ะจ๋าก็ไม่ขายให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ อยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองที่มีคุณภาพ และได้การรับ warranty นะคะ ได้รางวัลนะคะ warranty จากทางสถาบันทางการเงินถึง 12 สถาบันเนี่ยนะคะ เรามีการันตีให้ขนาดนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าพร้อมหรือยังหรือว่าจะตัดสินใจจะเอารถ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันหรือยังนะคะเนี่ยน้องจ๊ะจ๋าก็เอาให้ดูเลยนะคันไหนที่มีเก็บงานตรงไหนน้องจ๊ะจ๋าก็จะระบุให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเนี่ยรถของเราเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะคะเดิมแบบนี้หนูต้องเก็บรายละเอียดอะไรให้เพิ่มเติมนะคะส่วนเบาะคนขับจะมีรอยคราบนิดนึงนะคะแต่ว่าเราทำความสะอาดให้ต้องถอดซักเพียงแต่ว่าแม้กระทั่งแก้มเบาะยังไม่ล้มเลยนะคะท่านผู้ชม นะแม้กระทั่งแก้มเบาะเนี่ยยังไม่ล้มเลยก็ถือว่า สมบูรณ์แบบมากคันนี้ สีนี้น้องจ๋าเชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะคะน่าจะไปแล้วน่าจะไปไวอยู่นะคะกันสาดติดให้แล้วนะคะขนาดฟิล์ม60รอบคันนะคะคันนี้สีสวยไมล์น้อยจ๊ะจ๋าเชื่อว่าเป็นจุดเด่นนะคะหลายข้อเลยสำหรับคันนี้ได้ทั้งยกสูงได้ทั้ง4ประตูได้ทั้งเกียร์ออโต้ได้ทั้งไมล์น้อยได้ทั้งปีใหม่แถมยังเป็นสีที่สวยด้วยนะคะจ๊ะจ๋าเชื่อว่าคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานรับรองมีเจ้าของแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะในส่วนของ การเดินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะคะเป็นยังไงเพราะว่าน้องจ๋าเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะน้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะเครื่องยนต์เดิมนะคะฝาครอบเครื่องเดิมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะนะคะดูฟังเสียงการ เดินของเครื่องยนต์ นะคะเสียงฝนนิดนึงนะคะมีเสียงฝนตกนะคะต้องขออภัยแต่ว่าเนี่ยน้องจ๋าให้ดูนะคะเปิดกล้องเปิดแฟลชให้ดูเลยนะคะว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์สดสวยนะคะสอดคล้องกับเลขไมล์ 80,000 ของจริงนะคะเชื่อมั่นจ๊ะจ๋าได้นะคะ FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าน่ารักเสมอมาเลยนะคะสำหรับใครที่ดู YouTube ของน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะแล้วมาดูรถตัวจริงนะคะลูกค้าหลายคนนะคะแทบทุกคนเลยนะคะพูดเสียงเดียวกันเลยว่ารถตรงปกเหมือนที่น้องจ๋ารีวิวจริงๆดีไม่ดีนะคะพอมาดูตัวจริงแล้วรถสวยกว่าในกล้องกว่าในรูปในกว่า YouTube เพราะว่าใน YouTube ในกล้องมันอาจจะสีมันอาจจะ จืดๆไปนิดนึงแต่พอมาดูตัวจริงแล้วสีมันจะเข้มมันจะคมมันจะใสมันจะดูใหม่ดูสดกว่านะคะน้องจ๊ะจ๋าถึงพยายามสื่อสารให้ลูกค้าว่าใครจะซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยยินดีเลยค่ะน้องจ๊ะจ๋าอยากให้มาชมตัวจริงน้องจ๊ะจ๋าจะได้บริการลูกค้า support ลูกค้าด้วยตัวเองด้วยของน้องจ๊ะจ๋าเลยนะดูนะคะความหมายนะดูเห็น QR code เครื่องยนต์ไหมนะคะไมล์ 80,000 นะคะเนี่ย QR code จากเครื่องยนต์ยังไม่หลุดไม่ร่อนออกเลยนะคะ น้ำมันเครื่องเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะตลอดแต่ถ้ามันดำนะคะมากๆเดี๋ยวน้องจ๋าเปลี่ยนส่งมอบน้องจ๋าเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าขานะคะเข้ามาดูรถแล้วอยากทดลองขับบอกจ๊ะจ๋าได้เลยน้องจ๋ายินดีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจ๊ะจ๋าไม่ขี้เกียจบอกขี้เกียจค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องทดลองค่ะเพราะว่าเรามี warranty ให้อยู่แล้วลูกค้าก็จะพูดตลกตลกไปนะคะแต่ขอชื่นชมนะคะขอบพระคุณ FC ทุกคนเลยที่ให้กำลังใจน้องจ๋าเสมอมาและก็ น่ารักกับน้องจ๋ามากๆเลยสำหรับ FC น้องจ๋าเวลามาดูรถแล้วนะคะลูกค้าไม่เคยแบบงอแงหรือว่าอะไรเลยนะคะน่ารักเป็นกันเองทั้งเซลล์ทั้งลูกค้านะคะคนได้รับนะคะรถก็ happy เซลล์ที่บริการก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ได้ support FC แล้วก็ลูกค้าของตัวเองด้วยตัวของจ๊ะจ๋าเองค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะ FC ทุกคนที่ ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าจนจบ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชื่นชอบคันนี้น้องจ๊ะจ๋าแนะนำนะ ให้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ FC ของจ๊ะจ๋าเนี่ยโทรเข้าหาจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ โอนจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ เพื่อล็อกสิทธิ์ของตัวเองไม่อยากให้รถคันนี้นะคะ ขายไปก่อนนะ คุณลูกค้าสามารถจองล็อกสิทธิ์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบไม่สวยไม่ตรงปกเหมือนจ๊ะจ๋ารีวิวจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ หรือว่าในส่วนของอยากเปลี่ยนคันจองคันนี้มาแล้ว แต่มาเห็นอีกคันนึงอยากเปลี่ยนใจไปเอาอีกคัน ก็สามารถโยกรถได้นะคะ เงินของคุณลูกค้าไม่หายไปไหน แล้วก็ในส่วนของถ้าจองเข้ามาแล้วฟรีดาวน์แล้วเงินจองได้คืนไหมได้คืนเต็มจำนวนค่ะนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจองแล้วอยากดาวน์อยากซื้อสดนะคะ เงินราคารถก็มาหักลบกับเงินจองลูกค้าเองค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนาะจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะคะ ในการรีวิวข่าวสารรถเข้ามาใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ